ครับนานะ ก็สำเร็จแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ ตามหาช่อนเกาหลีนะครับ ตามหาช่อนเกาหลีจนเจอครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ไซส์สองโลนะครับ ไซส์สองโลนะครับ ก็สำเร็จแล้วครับ ตามหาปลาช่อนเกาหลี มึงจะไป มึงจะไปทั้ง gripper ไม่ได้นะ จะไปทั้ง gripper ไม่ได้นะ จะปล่อยนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เพราะว่า ค่อนข้างหายากนะครับปลาช่อนเกาหลี ก็ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติครับ ก็สำเร็จแล้วครับผม ถ้าเป็นปลาแบสผมจะกลับ ผมจะนำกลับบ้านอยู่นะครับ แต่นี่เป็นปลาช่อนนะครับ ก็จะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติครับ ให้เขาไปเติบโตนะครับ โอเคครับผม ปล่อยเขานะครับ